INN ดารานิวส์
น้องชอบคนตรงๆ ขอพูดกันตรงๆ และพี่คือคนที่ตรงตรงไหนก็น่ารัก น้องชอบคนตรงๆ ขอพูดกันตรงๆ และพี่คือคนที่ตรงตรงไหนก็น่ารัก
สวัสดีค่ะ พวกเรา เอฟ บี ไอ ค่ะ
มาพูดถึงวงของน้องๆบ้าง ทำไมถึงชื่อ เอฟ บี ไอ เอฟ บี ไอ ย่อมาจากอะไรคะ
เอฟ บี ไอ นะคะย่อมาจากสายลับค่ะ เป็นผู้หญิงที่ลึกลับน่าค้นหาค่ะ
อืมอ่ะสำหรับซิงเกิลแรกของพวกเราบ้าง มีชื่อว่าอะไร
ชอบคนตรงๆค่ะ
แนวเพลงเป็นประมาณไหนยังไงคะ
ป๊อปร็อก อาร์ แอนด์ บี ค่ะ ผสม tpop ค่ะ
ก็เหมือนแบบแบบเราชอบผู้ชายนะคะ แบบเราบอกเขาไปตรงๆ ไม่อ้อมค้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรามี plan วางที่จะปล่อยซิงเกิลนี้ไว้เมื่อไหร่ยังไงคะ
ก่อนปีใหม่ค่ะ
อืมก่อนปีใหม่คือปีหน้าเลยใช่ไหม
ค่ะปีนี้
แบบปีนี้
ใช่ค่ะ
ก็ YouTube เอฟ บี ไอ Band ค่ะ แล้วก็มี Facebook เอฟ บี ไอ Band เหมือนกันค่ะ ก็พวกหนูแบบเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วค่ะ เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันก็เลยแบบคุยกันง่ายค่ะ ก็มีปัญหาเรื่องเวลาเวลาเรียนไม่ตรงกันบ้าง แต่ก็แบบพยายามปรับให้ตรงกันค่ะ ก็กังวลอยู่ค่ะ แต่ก็แบบต้องผ่านไปให้ได้ค่ะ
ในวงเราให้กำลังใจกันยังไงบ้างคะเวลาที่มีปัญหาหรือว่าอุปสรรคอะไรเงี้ย
ก็ปลอบกันเอง ปลอบกันเอง
แอบกลัวบ้างไหมคะว่าเราเป็นน้องเล็กเหมือนกัน เป็นน้องเล็กของวงเลยอย่างเงี้ย
ก็ไม่ค่อยค่ะ
ใครเต้นเก่งที่สุด ให้น้องเล็กเป็นคนบอก
พี่ใหญ่สุดค่ะ
ก็ฝึกซ้อมนะคะ คือปกติแล้วคือหนูเต้น cover dance อยู่แล้ว เคยเต้น cover dance มาก่อนค่ะ ก็เลยจะมีทักษะในด้านการเต้นประมาณหนึ่งค่ะ
ใครที่ตลกที่สุด
ตลกที่สุดคนนี้ค่ะ
เอาล่ะ ค่ะ
เฮฮาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แกล้งเพื่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ชอบแกล้งใครมากที่สุด
คนนี้เลย
เป็นยังไงบ้างเรามีเอาคืนบ้างไหม
หนูโดนเขาแกล้งตลอดเลยค่ะ แต่หนูก็เอาคืนไม่ได้เพราะว่าเขาแกล้งหนูตลอดเลย
เราไม่คิดจะแกล้งคืนเขาบ้างเหรอ
แกล้งแต่ว่าเขารู้ทัน
อ่ะในวงใครเรียบร้อยที่สุด
เรียบร้อย
เรียบร้อย ใครอ่ะ
ไม่มีเลยนะคะ
ไม่มี
เอออ่ะแสดงว่าอยู่ในวงแสดงว่าความสัมพันธ์ของ เราก็ค่อนข้างที่จะ happy กันดีสนุกสนานร่าเริง
ใช่ค่ะ
เราเตรียมความพร้อมยังไงบ้างคะกับก้าวแรกในการเป็นศิลปินเข้ามาในวงการบันเทิง
ก็พยายามซ้อมให้ได้มากที่สุดค่ะแบบแบ่งเวลาให้ถูกแบบเวลาเรียนเวลาซ้อมอะไรเงี้ยแล้วก็แบบอยู่ด้วยกันมาซ้อมกันบ่อยๆเลยค่ะ
คาดหวังกับเพลงของเรายังไงบ้างคะสำหรับที่จะปล่อยออกไปหลังจากนี้
คาดหวังไว้ว่าพวกเราจะทำให้เต็มที่ที่สุดและไปให้ไกลที่สุดนะคะ
ตอนนี้มีเริ่มมีฐานแฟนคลับกันบ้างหรือยังคะ
มีแล้วค่ะ เริ่มมีแล้ว
อืมก็เรียกว่าใกล้ชิดสนิทสนมกับแฟนคลับพอสมควร
ใช่ค่ะ
พูดถึงเพลงชอบคนตรงๆเพลงนี้เห็นบอกว่าได้รับเกียรติจากแรปเปอร์รุ่นใหญ่อย่างพี่ดาจินมาร่วมแจมด้วย
ใช่ค่ะ รู้สึกตื่นเต้นมากค่ะที่ได้แจมกับแรปเปอร์รุ่นใหญ่ขนาดนี้
ทำงานกับพี่ดาจินเป็นยังไงบ้างกดดันไหมคะแอบหวั่นๆบ้างไหมเพราะพี่เขาแบบฝีมือค่อนข้างระดับเทพเหมือนกันนะ
ก็กลัวนิดนึงนะคะ แต่แบบพี่เขา friendly มาก พวกพวกเราเลยไม่กลัวอะไรเขาเลยค่ะ
ได้พี่ดาจินเข้ามาร่วมในโปรเจกต์นี้ด้วยค่ะ
ก็มันมีท่อนที่เป็นแรปเปอร์ค่ะ แล้วโปรดิวเซอร์เขาเลยติดต่อให้พวกเรามา featuring ด้วยกันนะคะ
เรียกว่าทำงานกันได้เข้าหา
ใช่ค่ะ
แม้ว่าจะระหว่างวัยไม่เป็นปัญหาอะไรเนาะ
ไม่เป็นปัญหาค่ะ
อ่ะสุดท้ายแล้วค่ะ ให้น้องๆฝากผลงานแล้วก็ช่องทางการติดตามที่แฟนๆจะสามารถรับชม รับฟังกันได้ที่ไหนเมื่อไหร่ แล้วก็เพลงนี้เนี่ยจะมีให้แฟนๆได้ฟังกันเมื่อไหร่ค่ะ
ค่ะ ฝากติดตามเพลงชอบคนตรงๆด้วยนะคะ
ติดตามได้ที่ YouTube แล้วก็ Facebook เอฟ บี ไอ Band นะคะ แล้วก็รอฟังเพลงของพวกเราเร็วๆนี้นะคะ รอติดตามนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
น้องชอบคนตรงๆ ขอพูดกันตรงๆ และพี่คือคนที่ตรง ตรงไหนก็น่ารัก น้องชอบคนตรงๆ ขอพูดกันตรงๆ และพี่คือคนที่ตรง ตรงไหนก็น่ารัก
INN ดารานิวส์